สวัสดีค่ะ วันนี้ VERYWIGS นะคะ ก็จะมารีวิววิกผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวที่แม่ค้าหยิบมารีวิวนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหนนะ จะเป็นงานทอ full mono นะคะ เต็มด้านหน้าเลย หนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สามารถเปลี่ยนแสกได้แสกข้างแสกกลาง เวลาเราจะแหวกบริเวณไหนนะคะ ก็จะเห็นหนังศีรษะเสมือนจริงบริเวณด้านหน้านะคะ และตัวนี้นะคะก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษด้วยก็คือมีแผ่น พี ยู ให้บริเวณด้านหน้านะคะ ไว้ใช้สำหรับติดเทปกาวหรือว่ากาวน้ำนะคะ หรือว่าไม่ติดก็ได้ ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะคะ แต่คลิปนี้นะคะก็พิเศษหน่อยนะ วันนี้แม่ค้าจะมาติดเทปกาวให้ดูนะคะ ว่าวิธีการติดเป็นยังไง แล้วก็ติดออกมาแล้วจะเป๊ะปังขนาดไหนนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะทางร้าน VERYWIGS นะคะ ก็จะมีเทปกาวนะคะ อยู่สองขนาดนะคะ ซึ่งเทปกาวของทางร้าน VERYWIGS นะคะ เป็นเทปกาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจาก ยู เอส เอ นะคะ ตัวหน้ากว้างของเทปกาวนะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสองเซนติเมตรนะคะ มีสองขนาดนะคะของทางร้าน VERYWIGS แต่เหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันแค่ขนาดอย่างเดียววันนี้นะคะแม่ค้าจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ หน้ากว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ในการติดเทปกาวนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะที่แม่ค้าใช้ ก็ในหนึ่งม้วนของเทปกาวนะคะ ก็จะยาวประมาณสามหลานะคะ หรือสองร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาสอนนะคะ วิธีการติดเทปกาวนะคะ ลงไปบนแผ่น พี ยู ของวิกนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการตัดเทปกาวนะคะ เป็นชิ้นๆ จะยาวจะสั้นก็แล้วแต่ความถนัดของลูกค้านะคะ ซึ่งแม่ค้าจะตัดมาประมาณนี้อย่าเพิ่งลอกนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับกาวสองหน้านะคะ ค่ะ แปะลงไปได้เลยค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาใส่ให้ดูค่ะ ก่อนจะไปใส่วิกนะคะสำหรับสาวผมยาวนะคะ ก็ควรเก็บผมไว้ในเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสาวที่อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยหรือว่าเพิ่งบวชเสร็จไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เน็ตก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปรับตัวปรับระดับให้เรียบร้อยนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการปรับตัวปรับระดับของวิกผมนะคะ ค่ะก็เอาตะขอนะคะ เกี่ยวตามช่องได้เลยนะคะ ให้พอดีกับศีรษะของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แต่ละข้างจะคล้องไม่ใช่ช่องเดียวกันก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ขนาดศีรษะไม่เท่ากันนะคะ นี่แม่ค้าก็คล้องช่องที่สามละกัน นี่ค่ะ จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ปรับระดับให้พอดีกับศีรษะของเรานะคะ และเมื่อปรับเรียบร้อยนะคะ ก็มาสวมกันได้เลยนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ที่แม่ค้าติดเทปกาวมานะคะแม่ค้าก็ยังไม่ได้ลอกนะคะ เดี๋ยวรอจัดแต่งทรงผมอะไรแล้วเดี๋ยวลอกทีเดียวนะคะ สวมลงไปได้เลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะติดเทปกาวหรือว่าไม่ติดก็ได้ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะคะ ก็แต่ถ้าติดเทปกาวนะคะ ก็จะสามารถเสยบริเวณด้านหน้าได้ หรือว่าใครที่อยากจะตีกระบังลมด้านหน้าคือสามารถทำได้หมดนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมีอุปกรณ์ตัวช่วยในการติดเทปกาวนะคะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือตัวกิฟนะคะ ไว้เปิดผมบริเวณด้านหน้านะคะ ไม่ให้ไรผมนะคะ มายุ่งเกี่ยวกับตัวเทป ก็ยกผมบริเวณด้านหน้าขึ้นนะคะ ทรงนี้แม่ค้าไดมาแล้วนะคะ เป็นแสกกลาง ซึ่งถ้าใครชอบแสกข้างนะคะ ก็สามารถไปไดเปลี่ยนแสกได้นะคะ เพราะเป็นงานทอเต็มบริเวณด้านหน้านะคะ เปิดผมให้หมดอย่างนี้นะคะ จะง่ายต่อการติดเทปกาวมากๆเลย จากนั้นนะคะ ก็พลิกข้างหน้านะคะ ที่เป็นแผ่น พี ยู ที่แม่ค้าติดไปก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ค่อยๆลอกนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ แปะลงไปได้เลยค่ะ รอจนกว่ามันจะเซ็ตตัวนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีหรือว่าน้อยกว่านั้นนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็อาจจะติดเร็วมากขึ้น แต่ถ้าใครที่แต่งหน้าเหมือนแม่ค้าตอนนี้นะคะ ก็เทปอาจจะติดได้ไม่ดีเท่ากับก่อนแต่งหน้านะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ติดตอนหน้าสดนะคะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ กับการติดเทปกาว จากนั้นก็จะเป็นการจัดแต่งทรงผมได้ตามปกติเลยค่ะ ดึงกิ๊บออกนะคะ แล้วก็หวีผมไดผมหรือว่าหนีบผมได้ปกติเลยนะคะ ก็ก่อนที่แม่ค้าจะไปหนีบผมนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาเทสนะคะว่าเทปกาวของร้าน VERYWIGS นะคะ จะแน่นเป๊ะปังขนาดไหน ก่อนอื่นเดี๋ยวแม่ค้าจะทำการหวีเสยก่อนนะ หวีเสยได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากจัดแต่งทรงผมแบบเปิดหน้าหวีเสยทำได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลองดึงข้างหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ ดึงได้นะคะ ดึงก็ไม่หลุดนะคะ เพราะฉะนั้นการติดเทปกาวเนี่ยเป็น option เสริมที่ใครอยากจะใส่วิกและเนียนยิ่งขึ้น หรือว่าจัดแต่งทรงผมได้ advance ขึ้นคือทำได้หมดเลยนะคะทรงนี้ ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาหนีบให้ดูนะคะ เพราะว่าผมของร้าน VERYWIGS นะคะ จะเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถหนีบได้ไดร์ได้ย้อมผมได้นะคะ แม่ค้าเปิดที่หนีบผมแล้วนะคะ หนีบได้นะคะ เส้นผมไม่ขาดไม่ร่วงแล้วก็ไม่ละลายนะคะ สามารถดัดเป็นลอนทำอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ก็เป็น overall look นะคะ ซึ่งแม่ค้าจะย้ำอีกทีนึงว่าตัวพื้นงานนะคะ จะเป็นงานทอโมโนเต็มบริเวณด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับแผ่น พี ยู ที่แม่ค้าติดเทปกาวไปเมื่อกี้นะคะ และตัวนี้นะคะ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นปลายสไลด์ หากใครที่สนใจตัวนี้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่ VERYWIGS ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ